สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระสมเด็จนาคปกเจ็ดชั้น หลังรูปเหมือนเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพ พระสมเด็จนาคปก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นพระเนื้อผง มีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิราบบนฐานบัว หงายมือทั้งสองวางบนตัก มีเศียรพญานาคเจ็ดเศียรแผ่พังพานอยู่ด้านบน พุทธคุณ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย